สวัสดีค่ะ
ครับผม
พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ
แม่ FC นะครับผม มอบสับปะรดหัวใหญ่ๆให้
น้องช้างได้กินนะคะ ขอบพระคุณไปยังคุณแม่ใจบุญใจดีแม่ค้าด้วยนะคะ ที่สั่งอาหารมาให้น้องช้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณไปยังคุณแม่ดาด้วยนะคะ <laughs> ที่ลงสับปะรดให้น้องภูนะคะ ลงชื่อสับปะรดให้น้องภูเงิน แต่ว่าสับปะรดหัวใหญ่มากเลยเนาะ ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้ น้องภูกินเป็นหรือเปล่านี่น้องภูนี่ ได้เยอะมากนะคะ สับปะรดมาจากไหนนี่
ฮะ
สับปะรดมาจากไหนนี่
พัทยา
รู้ได้ไงมาจากพัทยา เออ แต่ว่าหัวใหญ่จริงๆ เนาะ
ฮะ
หัวใหญ่มาก อันนี้ก็จะลงไว้ให้น้องช้างนะคะ ขอบพระคุณแม่ใจบุญแม่ใจดีด้วยนะคะ ได้เยอะเลยอะ เดี๋ยวเสร็จจากสับปะรดไปเอากล้วย 10 โมง
อาหารน้องช้างทั้งวันนะครับ
อาหารอ่อนทัวอาหารน้องช้าง
แม่ FC ใจดีครับวันนี้ เสร็จจากสับปะรดแล้วเราก็ไปวิ่งกล้วยอีกต่อนะครับผม
เดี๋ยวเอาไปให้แม่ใบเฟิร์นกิน ถ้าลูกสับปะรดน่าจะหวานน่าดูเนาะ ต้นใหญ่ขนาดนี้ โอ้ มีแต่หัวใหญ่ๆ เลย
สองรอบ
ฮะ
ว่าจะสิได้แล่นสองรอบ
ทำไมเรียงสับปะรดไม่เป็น เขาต้องเรียงสับปะรดเด้ ถ้าไม่เรียงสับปะรดจะเอาไม่หมดหรอก
แต่พอดีได้มือเก่าจากไร่สวนชัยภูมิไป
ผู้ใด
เรียงสับปะรดเก่งไง มือมั่ง มือมั่ง หัวหน้าป่าของหน้าชัยภูมิ
สับปะรดชัยภูมิมันไม่หัวใหญ่ขนาดนี้ แต่นี่หัวใหญ่มาก โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นเงา เป็นเงา
ลองกินดูดิ มันเปรี้ยวไหม ลองหยำเบิ่ง มันเปรี้ยวบ่
ช้างผู้กินสองหัวนี่เว้ย ออกจากกกรักเลยเหรอ
ช้างตัวผู้กินสองหัวตกมันเลยบ่
มันเลยหัวใหญ่แฮง
โอ้ ได้เยอะมาก ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ โอ้ถ้าซื้อแบบเป็นเงินนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนี่
เริ่มแรกเข็นว่าจะกลับมาเอารถสร้างแล้ว
<laughs>
เกียดแต่กลับมาเอารถสร้างไปเข็นบางนั้น
ไม่ใช่หล่นนำทางมาแล้วบอก ไปเสร็จเอาสับปะรดลงก็ไปเอาหญ้าต่อเด้อ เอาหญ้าไปให้น้องช้างอีก3เชือก
ความงานเข้าเยอะ
รถไม่ว่างหรอก รถจะล้อหลุดแล้วนะคะ ไม่รู้จะไปล้อหลุดอยู่ตรงไหน เสร็จจากลงสำหรับพี่ขวัญก็ต้องไปเอาหญ้าไปให้น้องช้างอีกนะคะ เอาหญ้าไปส่งให้ น้องช้างอยู่ข้างล่างด้วย
ป้ากับน้องน้ำฝนมาเห็นอยู่ชอบเลย
เปลี่ยนอาหารบ้าง ว้าสะอ่อนหัวบักนัดมีแต่หัวใหญ่ๆนะคะ สะอ่อนแฮง เอาหญ้าลงไปให้น้องช้าง3เชือกโดยข้างล่าง ทางการโทรมาสั่งแล้ว ทางการไม่อยู่ทางการไปนา ทางการไปบ้านเขา
ก็สั่งกินน้ำหอมเลย ไปปะ
พี่ควานก็จะไปเอาหญ้า ไปให้ เลิศรัก อีโค ทองคำ ต้องลงชื่อไหมนี่ เซ็นชื่อน้ำเนาะ ทองคำด้วยเด้อ 3เชือก รถก็จะล้อหลุดแล้วคุณแม่ ไม่รู้ว่าจะไปหลุดอยู่ตรงไหน <laughs> โอ้โห แบบได้เยอะมาก โอ้ยสับปะรดยังติดอยู่เลยเนี่ยนะ ไปแล้วหัวหนึ่ง ลงไว้ตรงนี้นะคะ ได้เยอะมาก เราไปหาน้องภูกัน วันนี้ก็ช่างก็มาทำงาน เป็นวันที่2นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ไฟตกนะคะ ไฟตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ภูครับ โอ้ย กินได้ไหมน่ะ โอ้โห ไอเด็กอ้วน กินได้ไหมน่ะ <laughs> ขอบคุณครับแม่หรือยัง ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ใจบุญใจดีด้วยนะครับ ที่สั่งสับปะรดมาให้น้องช้างได้กินนะคะ น้องภูก็โอ้ยกินกับคุณแม่นะคะ กินกับแม่ใบเฟิร์น โอ้กินหัวด้วย เอาได้หัวสับปะรดไปแล้วนะคะ กินได้ไหมล่ะน้องภูแต่มีฟันออกเยอะแล้วนะคะโอ้ยมันกินไม่ได้แล้วนะหัวสับปะรดนะ มานี่มา โอ้ย กินหัวสับปะรด <laughs> น้องภูกินได้แต่กล้วยน้องภูยังกินสับปะรดไม่ได้นะคะ แต่กินเล่นได้อยู่ เคี้ยวเล่น เคี้ยวเล่นได้อยู่ค่ะ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ ช่างทำงานได้อยู่วันนี้ เด็กอ้วนเอ้ย โอ้โหกินหัวสับปะรดอร่อยไหมภู ใช้เท้าช่วย <laughs> โอ้ก้มก้ม <laughs> น้องภูต้องกินกล้วยนะคะภูเงิน ภูเงินจะกินกับแม่ใบเฟิร์นทุกอย่างไม่ได้เด้อ โอ้โอ้ โอ้โหแม่เฟิร์นกินอย่างอร่อยอร่อยเลยอร่อยไหมใบเฟิร์นยืนนิ่งเลย ดูเท้าเหยียบหัวสับปะรดไว้นะคะ เท้าแม่เฟิร์นเหยียบหัวสับปะรดไว้ เพื่อจะดึงเอาใบมากิน
กินมา
<laughs> กินทั้งแม่ทั้งลูกตอนนี้ <laughs> น้องภูก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน น้องภูก็กินเหมือนกัน เออเออเออจับหน้าไม่ได้สะบัดสะบัด โอ้ไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งน้องภูเลยพี่ขวัญตัดกระดิ่งออกให้ กลัวฟ้าผ่า โอ้โหดูแม่เฟิร์นกินแบบโอ้อย่างอร่อยเลย ไม่สนใจหญ้าเลยนะคะ <laughs> เห็นสับปะรดแล้วไม่กินหญ้าเลย โอ้ยเด็กอ้วนเอ้ยน้องภู เห็นแม่กินอะไรก็กินตาม แม่เฟิร์นไม่ได้กินสับปะรดนานแล้วนะคะ ไม่ได้กินนานแล้ว เพิ่งจะได้กินอีก แล้วก็มาดูบ้านน้องภู ช่างก็มาทำงานเป็นวันที่2แล้วนะคะ
ไฟดาคนดิ ที่อันนี้ที่มือว่าไฟบดีแล้วไฟดาคน
ไฟมาบ่เต็มบ่ ไฟบ่พอ
ไฟที่ว่าไปสอบยังเอา
เนี่ยมันเป็นอยู่ตรงหน้านี้
ไอ้พี่มือแต่ว่าสอบ
ไฟไม่พอ โอ้ย <laughs> คนงานพออยู่แต่ไฟบ่พอเลย <laughs> ต่อข้างนะคะกันศาสตร์ ช่างก็เพิ่งจะว่างนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ช่างก็มีงานเยอะนะคะ ทำโรงช้างเหมือนกันนะคะ ทำบ้านให้กับน้องช้างเหมือนกัน อัปเดตบ้านน้องภู ช่างจะทำยังไงต่อ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ไฟไม่พอสงสัยวันนี้ไม่รู้ว่าช่างจะได้ทำงานไหม ก็น่าจะทำอยู่แหละ <laughs> มาแล้วต้องทำแหละ <laughs> อัปเดตบ้านน้องภูนะคะ ก็จะอัปเดตให้แม่ๆได้รับชมไปเรื่อย เพราะว่า ไม่ได้อัปเดตช่วงนึง เพราะว่าช่างยังไม่ได้มาทำงานนะคะ ช่างก็เพิ่งจะเริ่มทำงานได้วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ วันที่2ก็อุปสรรคเลย ไฟมาไม่เต็มที่นะคะ ไฟตก โอ้ยน้องภูเคี้ยวอร่อยเลยนะคะคุณแม่ค่ะ ไม่กล้าเข้าไปหาน้องภูอะ ดูนะคะ อร่อยไหมภู ต้องมุดเข้าคอกฝั่งไหนสิ วิ่งออกพร้อมกับหนูเลยแม่ๆ ภูครับ ภูเงินครับ เข้ามาแล้ว เข้ามาหาน้องภูแล้วนะคะ อร่อยไหม โอ้ย เด็กเห็นแม่กินอะไรก็กินตามนะคะ โอ้ ฝั่งทางโน้นน้ำเต็มเลยอะ ติดคอเด้อ สับปะรดติดคอเด้อ <laughs> ช่างจะมาทำงานทั้งทีไฟก็ไม่พอนะคะ <laughs> นี่แหละบ้านน้องภูฝนรินนิดๆไฟก็ไอ้นี่แหละคะตกแล้วนะคะ เออ อร่อย อร่อย วันนี้เข้าแม่ใบเฟิร์นได้นะคะ ไม่ทำอะไร เพราะว่ามีของกิน <laughs> แต่ว่าถ้าของกินหมดนี่ต้องถอยแล้ว ตอนนี้มีของกินอยู่ เข้าได้ โอ้ย อร่อยไหมภูเงิน อร่อยไหมครับ โอ้โห หนุ่มน้อย ฝากคุณพ่อคุณแม่กดติดตามนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ